สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆแบบง่ายๆมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ นี่นะคะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำยำแซลมอนแซ่บกันนะคะ ทำกันแบบง่ายๆบ้านๆเลยค่ะ มาดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนผสมของน้ำราดนะคะ แปะให้ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลักๆเป็นแซลมอนนะคะ ใช้เป็นแซลมอนเกรดซาซิมิจริงๆนะคะ อย่าซื้อทั่วไปมาทำนะคะ เพราะว่าเราทานดิบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมโทนดองนะคะ น้ำต้มค่ะ ต้มจนเดือดเลยนะคะ อันนี้พี่จะมาใช้แทนซอสนะคะ ผสมเกลือแล้วก็น้ำตาลลงไปค่ะ ตอนที่น้ำร้อนๆนะคะ พี่ก็จะเอาคนให้ละลายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมนะคะอันนี้เป็นผักรองจานค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นผักสลัดแบบไหนก็ได้ค่ะ สะระแหน่กระเทียม พริกขี้หนูมะนาวนี่เป็นส่วนผสมของน้ำราดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นรวมกันทีหลังค่ะ นี่นะคะ พอละลายแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นรวมกับพวกกระเทียมพริกนะคะ ตอนนี้ก็มาสไลด์ปลาไว้ก่อนเลยค่ะ ขนาดของความหนาบางนี่เอาตามชอบเลยนะคะ จะหั่นชิ้นแบบไหนก็ได้ค่ะ ส่วนน้ำยำสูตรที่ใส่โชยุพี่ก็แปะไว้ให้นะคะ วันนี้พี่จะไม่ใช้เป็นพวกโชยุหรือน้ำปลานะคะ แต่พี่แปะไว้ให้เพื่อนๆแล้วค่ะ วันนี้พี่จะใช้เป็นเกลือนะคะ พี่ก็เลยเอาน้ำร้อนมาผสมค่ะ ผสมเกลือให้ได้ความเค็มเทียบเท่ากับน้ำปลาเลยนะคะ จะได้เข้ากับเครื่องปรุงอื่นๆได้ง่ายๆค่ะ สูตรใส่เกลือแบบนี้นะคะ แล้วก็สูตรที่ใส่โชยุที่พี่แปะไว้ให้นะคะ รับรองค่ะ ไม่คาวนะคะ แต่ถ้าใส่เป็นพวกน้ำปลาอะไรแบบนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพี่ไม่ชอบทำใส่น้ำปลานะคะ วันนี้ที่ทำก็จะเป็นสูตรใส่เกลือค่ะ นี่นะคะ หั่นเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปั่นน้ำราดกันนะคะ น้ำราดนี่พี่จะเพิ่มรากผักชีลงไปด้วยนะคะ ปั่นรวมกันเลยค่ะ ให้ละเอียดนะคะ ทั้งสะระแหน่ด้วยค่ะ พอปั่นเสร็จก็ราดลงไปเลยค่ะ พี่จะเหลือกระเทียมโทนไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้แต่งจานค่ะ ส่วนหนึ่งก็ปั่นไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ น้ำราดของเราก็จะดูเขียวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นสีของสะระแหน่แล้วก็พริกขี้หนูเขียวนั่นเองนะคะ พี่เลือกสีเขียวเพราะว่าต้องการให้สีตัดกับเนื้อของปลาค่ะ ถ้าใครชอบพริกขี้หนูแดงก็ใช้ได้ค่ะ เอาตามชอบเลยนะคะ ยำแซลมอนแซ่บนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูเลยค่ะ รับรองแซ่บแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบเมนูง่ายๆแบบนี้ก็ติดตามครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้นะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอไปจัดการจานนี้ให้เรียบร้อยกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ